ห้อยพระถูกโฉลกโชคมหาศาล ห้อยพระอะไรดี เรื่องของการห้อยพระ วันนี้จะสรุปอีกครั้งให้ทราบแบบที่มาที่ไป เพื่อให้มีกำลังใจที่ดีและถูกต้อง สำหรับคนไทยนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่งค่ะ เป็นการเข้าถึงพระพุทธเจ้าด้วยอุบาย อันแยบยลของครูบาอาจารย์ แต่หลายคนก็ยังคงสงสัย ว่าจะเกิดมงคลเกิดโชคลาภได้อย่างไร และไม่เห็นจำเป็นต้องห้อยพระ ก็มีโชคลาภได้ ซึ่งก็ต้องขอตอบว่าออกเป็นสองประเด็นค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง ในพระเครื่องของแต่ละองค์นั้นของครูบาอาจารย์นั้น เจตนาในการสร้างท่านถูกทำ เพื่อนำคนให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ ความมงคลนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เจตนาในการสร้าง ขั้นตอนในการสร้างก็ยังคงมีมงคลเพิ่มขึ้นอีก เพราะได้นำเอามวลสารต่างๆที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์และมีความเป็นมงคลมาปั้น มาล้อม มาหล่อ หรือทำให้เกิดรูป สุดท้ายกว่าจะมาถึงมือผู้รับนั้น ครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้าง ก็จะทำการปลุกเสกด้วยพุทธมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์รวมถึงมนต์คาถาที่เกิดมงคล ซึ่งอย่างต่ำนั้นน่าจะเป็น108จบขึ้นไป จึงได้ครูบาอาจารย์ที่มีบุญมากเป็นผู้สวดแล้ว พระเครื่ององค์นั้นจะยิ่งมีความเป็นมงคลมากขึ้น อีกกี่เท่าขอให้ลองคิดดู ยิ่งสร้างพระเครื่องที่มีคติเด่นในการให้ลาภ ตัวอย่างเช่นการสร้างพระศิวลี พระสังกัจจาย พระอุปคุต คนที่ห้อยหรือห้อยนั้น ก็ยิ่งมีโชคลาภได้ง่าย ประเด็นที่สองเรื่องไม่เห็นจำเป็นต้องห้อยพระก็มีโชคลาภได้ ซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างยิ่ง แต่จะจริงสำหรับท่านผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง ที่เข้าใจธรรมทั้งหมด แต่สำหรับท่านที่ยังคิดว่าตนเองนั้นยังไปไม่ถึงระดับนี้ ขอแนะนำว่าควรจะห้อยพระ เพื่อให้จิตใจแนบแน่นกับพระพุทธเจ้าจะเป็นการดีที่สุด เหมือนคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าที่ควร เมื่อจะเดินขึ้นที่สูงเดินขึ้นบันได ก็ต้องใช้ราวบันไดเป็นที่เกาะพยุงตัว แต่สำหรับท่านที่แข็งแรงหรือทราบว่า ตนเองนั้นเป็นผู้ปฏิบัติชั้นสูงแล้ว ลึกซึ้งแนบแน่นในพระธรรม ก็ไม่ต้องมีพระไม่ต้องมีราวบันไดเกาะเลยก็ย่อมได้ หวังว่าจะเข้าใจ และพิจารณาด้วยตนเองได้ การห้อยพระนั้นเป็นการห้อยเพื่อเป็นพุทธานุสติ เพื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ รวมถึงวัดปฏิบัติที่ดีงามของครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้สร้างพระเครื่องนั้นขึ้นมา ซึ่งหากมองกันให้ลึกซึ้งนั้น หลายท่านก็จะรู้เท่าทัน ถึงแห่งอนิจจังที่ซ่อนอยู่ว่า คนสร้างก็ตาย คนทำก็ตาย คนห้อยก็ต้องตาย แต่ความดีบุญกุศลและกรรมนั้น ยังคงอยู่ตลอดไปกาลนาน คนที่ห้อยพระต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระก็จะช่วยเมตตา แต่ท่านจะช่วยน้อยหรือมากอยู่ที่ตัวคนใส่ พระเครื่องหรือสิ่งของต่างๆที่เป็นมงคล ไม่มีการเสื่อมของดีนั้นไม่มีวันเสื่อมด้วยตัวเอง ส่วนผู้ใช้จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกับคำสวดที่ว่า นะโม นะโม คำคำนี้ไม่เคยเสื่อม แต่ผู้พูดปฏิบัติดีแค่ไหน การรักษาก็ต้องสำรวมกายวาจาใจ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เดินตามรอยธรรมของพระพุทธองค์ หลวงพ่อคูณท่านเคยบอกไว้ ว่าทองคำก็คือทองคำ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พระเครื่องก็เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับใคร หลักในการห้อยพระจะเป็นองค์เดียว 2 องค์ 3 องค์ 4 องค์ ถึง 9 องค์ หรือมากกว่านั้น จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นั้นแล้วแต่จริตความชอบ หลายคนบอกว่าคนโบราณนั้น ห้อยเป็นเลขคี่แล้วแต่ความเชื่อ พระสงฆ์เวลานิมนต์ต้องเป็นเลขคี่ ซึ่งจะให้พิจารณาเรื่องหนึ่ง คำว่าคณะสงฆ์นั้นต้องครบ4 รูป ตามพุทธบัญญัติถึงจะทำสังฆกรรมได้ เรื่องของการห้อยพระก็จะเป็นเลขคู่หรือจะคี่ก็จึงเป็นที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หากต้องการพุทธคุณด้านไหน ก็ให้เลือกเอาตามความพอใจ จะเป็นเมตตาอำนาจ บารมีค้าขายแคล้วคลาด ก็แต่ข้อแนะนำว่าองค์ที่เป็นประธานที่อยู่ตรงกลางนั้น เป็นองค์ที่สำคัญที่สุด ที่เหลือนั้นตามความพอใจ ลดหลั่นกันไปหลายคน ยึดคติโบราณเอาความหมาย เช่นมั่นมีสีสุข ก็คือหลวงปู่มั่น หลวงปู่มี หลวงปู่ศรี หลวงปู่สุข ที่เอาแต่เสียงที่ออกเสียงเหมือนกัน หลายคนบอกว่าห้อยพระหลายองค์ทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นน้อย อยากขอเรียนให้ทราบว่า พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านเท่ากันทุกองค์ค่ะ เพราะมาจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น แต่ตัวเราเองนั้นสำคัญว่าเป็นคนดีมีศีล มีบุญบารมีหรือไม่ ซึ่งต้องสร้างขึ้นมาในชาตินี้ เพื่อรวมกับบุญเก่า เพราะเมื่อเครื่องรับ หรือตัวคนห้อยพระนั้นดี คลื่นศักดิ์สิทธิ์จากพระที่ห้อยอยู่ ก็ส่งได้แบบได้ผลมาก และในทางกลับกัน ต่อให้พระนั้นมีพลังศักดิ์สิทธิ์มากเพียงใด แต่ตัวคนใส่นั้นไม่มีศีล พระท่านก็คงไม่ช่วย คงเคยได้ยิน เจ้าพ่อมหาโจรที่แม้แต่พระ แม้แต่อมพระไว้ในปาก ก็ยังโดนยิงเสียพรุน นักเลงโตห้อยพระเต็มคอ แต่ก็โดนเสียบด้วยมีดทีเดียวตาย การห้อยพระตามอาชีพนั้น เป็นไปตามกระแสที่สะสมมา และก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องวิเศษอย่างยิ่ง คนหลายคนยังไม่ทราบว่าอาชีพที่ทำอยู่นั้น เป็นไปตามกรรมที่ทำมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนที่เป็นพ่อค้าก็เพราะเคยเป็นพ่อค้ามาก่อน คนที่เคยรับราชการ ก็เพราะเคยทำหน้าที่แบบนี้มาก่อนในอดีตชาติ การที่ในชาตินี้ได้มีโอกาสครอบครองพระเครื่อง ไม่ว่าจะองค์ใดจะเป็นท่านใดสร้างก็ตามนั้น เป็นด้วยกรรมที่ผูกพันกับครูบาอาจารย์ ที่ท่านสร้างขึ้นมาแน่นอนค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นในชาติใดชาติหนึ่ง ดังนั้นการสวมพระเครื่องตรงตามอาชีพของตนนั้น ก็จะช่วยส่งเสริมให้ทำการใด ก็มักจะสำเร็จตามที่ปรารถนา เพราะมีบุญบารมีของครูบาอาจารย์ที่สร้างมาช่วยเพิ่มหนุนนำจากบุญเก่าและบุญใหม่ที่มีอยู่ เช่นถ้าค้าขายก็คงเน้นไปด้านเมตตามหานิยม โชคลาภที่ได้มาโดยง่าย ก็ต้องเลือกพระเครื่องที่เด่นด้านนี้ อย่างเช่นหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ถ้าปลดหนี้ปลดสิน ก็ต้องเลือกด้านการขจัดอุปสรรคและการเงิน ก็ต้องหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือน ต้องการอำนาจบารมี ความสะดวกไหลลื่นในการทำงาน ก็ต้องพระสมเด็จ เด่นเรื่องรักษาโรค ก็ต้องพระกิ่งเป็นต้น ซึ่งในแต่ละพระเครื่องแต่ละครูบาอาจารย์ ท่านก็จะมีจุดเด่นเฉพาะตัวออกไป ถ้าพระเครื่ององค์นั้น ครูบาอาจารย์ท่านมีข้อกำหนด ในการใช้คาถากำกับไว้ ก็ต้องสวดให้ครบถ้วนตามที่ท่านกำหนดไว้ ขอให้จำง่ายๆว่า มีของดีแล้วต้องอาราธนาพระ ปลุกพระและปลุกตนเองด้วยถึงจะดีจริง ควรทำบุญอุทิศบุญ ไปให้กับครูบาอาจารย์ที่สร้างอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเชื่อมบุญระหว่างตัวเรากับท่าน ให้กระชับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้าง และมีวัดปฏิบัติดีนั้น บางองค์นั้นท่านเป็นพระอรหันต์ บางองค์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การได้ทำบุญและเชื่อมบุญกับท่านนั้น เป็นบุญใหญ่มาก เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่ตอนเชื่อมบุญ หรือตอนอุทิศบุญให้กล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอน้อมเอาผลบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนี้ จากการกล่าวชื่อของทาน อาทิถวายปัจจัยทรัพย์สินเงินทอง ถวายกฐินผ้าป่าสิ่งของต่างๆเป็นต้น ตลอดจนการให้อภัยทาน ให้ธรรมทานการรักษาศีล และการเจริญภาวนาถ้ามี ในครั้งนี้ ในวันนี้ เมื่อเวลาก็บอกสถานที่ไป ในกรณีที่ไม่ได้กล่าวอุทิศในสถานที่ทำบุญนั้น แต่กลับมากล่าวอุทิศในที่พักที่บ้านในภายหลัง เพื่ออนุโมทนาในบุญบารมี พระคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงของครูบาอาจารย์ ที่สร้างหรือรูปเหมือนของท่าน บุญบารมีพระคุณความดีใดๆ ที่ครูบาอาจารย์ที่สร้างหรือรูปเหมือนของท่าน ได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโมทนาบุญ ในบุญบารมีพระคุณความดีนั้นทั้งหมดทั้งมวล และขอให้ข้าพเจ้า ได้มีส่วนในบุญบารมีพระคุณความดี ของครูบาอาจารย์นั้นด้วยเทอญ ธรรมใดที่ครูบาอาจารย์ที่สร้างหรือรูปเหมือนของท่าน ได้ถึงที่สุดแล้ว ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งธรรมนั้นเจริญตามรอยครูบาอาจารย์ที่สร้างหรือรูปเหมือนของท่านด้วยเทอญ โมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ใส่ได้กับทุกพระองค์ทุกท่าน ทั้งยังที่ยังมีชีวิตอยู่และก็ละสังขารไปนานแล้ว หลังจากนั้นถ้าเราจะขอพรเพื่อความสำเร็จต่างๆก็ให้ว่าไป โดยเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามธรรม และอย่าลืมที่กล่าวไว้เสมอ การที่จะมีโชคลาภนั้นต้องเป็นผู้มีบุญ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบุญให้กับตนเองอีกช่องทางหนึ่ง ขอให้ทำทุกครั้งเมื่อทำบุญ หรือก่อนที่จะห้อยพระหรือนึกได้เมื่อใด ก็เพิ่มบุญเมื่อนั้น <laughs>